สวัสดีครับเมื่อนี้ก็มาพบพ้อกันอีก เหมือนเดิมนะครับ กับทีมงานอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ เมื่อนี้ก็มาติดตั้งกันที่ อำเภอนาเชือกนะครับ จังหวัด มหาสารคามนะครับ จังหวัดสารคามนะหลังจากที่ไปติดตั้งที่ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์มาเมื่อวานนะครับ มื่อนี้ก็มาต่อกันที่ มหาสารคามอำเภอนาเชือกนะครับ นี่เป็นคูโบต้า L5018 สีน้ำเงินนะครับ ติดตั้งเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเท่ากับว่า เช็คระบบน้ำมันนะครับ สีน้ำเงินสวยๆนะครับติดสติ๊กเกอร์ งามเลยนะครับ แข็งแรงสวยงามแน่นอนนะครับ บ่ใหญ่เทอะทะนะครับ นี่นะครับ เงินบอกนะครับนี่แถมเสือนะครับ แถมเสือพอๆนะครับเดี๋ยว เขียนเสื้อ ชิงโชคชิงรางวัลนะครับ นี่ครับมีเขียนรุ่นรางวัลปีใหม่นะครับ
ลงมันอีกแล้วคือ รอบจะตัดลง จะพอดีเลย
นี่ครับสวยงามนะครับแข็งแรง
รอผ่านนะ เอามาสองผืนนะครับ
ใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาเบิ้งนะครับ เบอร์โทรนะครับ098นะครับ152 3040นะครับแล้ว0613783268นะครับ หรือเข้าไปติดตามผลงานของเขาได้ที่ ช่อง YouTube นะครับพิมพ์เข้าไปอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ มันจะขึ้นแล้วนะครับน้อง เป็นร้อยคันแล้วนะครับหลาย ร้อยคันนะครับ นี่ครับ วิธีกอผ้า ครับซื้อเบอร์โทรก็ได้ครับ ที่อยู่น้ำก็ได้ครับ <laughs> แล้วจะได้ส่งมาเถือกเงี้ยได้รางวัลนะ นี่นะครับวิธีกอผ้านะครับพื้นแรกนะครับ พื้นสองนี่ครับกอหูหลังหูกลางนะครับพื้นสองหูกลางได้หูหลังก็ได้นะครับ แต่เขาถนัดอันใดก็กอนั่นนะครับอันใดกอง่ายนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับ ครั้งนี้ก็หลายคันแล้วนะครับ สารคามบลบือกุดลัง นาเชือก หลายคันนะครับ เนี่ย รถรุ่นหยังนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาเบิ่งนะครับ รถรุ่นหยังนะครับ
เลยของ
รถยี่ห้อหยังครับเขาติดให้ได้เหมือนนะครับ ไปฮอดหน้าบ้านเลยนะครับ พี่น้องบ่ต้องเอารถมานะครับ หรือผู้ใดฟ้าวนะครับ ผู้ใดฟ้าว เอารถมาติดที่อูก็เลยก็ได้นะครับ เอามาฮอดกันรอประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนะครับ ก็ได้เอากลับนะครับ แต่ว่าพี่น้องต้องโทรบอกก่อนนะครับจากมือหนึ่งนะครับ เอา รถมานะครับ ช่วงนี้ พี่น้องก็เริ่มสั่งเขามาหลายแล้วนะครับ เพราะว่าฝนลงนะครับ มันสิเน่าแล้วนะครับฝนตก ครับมันให้นะมันให้ก็สิเริ่มเน่ากันนะครับ ผู้ใด บ่ทันมีก็สั่งได้นะครับ สั่งล่วงหน้าเลยนะครับ หอดยามกู้ครับบ่ต้องรอนะครับ
เอาม้วนหน่อยม้วนหน่อยม้วน
เอาใส่กระเป๋าเจ้าของบ่ได้เด้อเพราะบ่จับให้บ่ได้เด้อ
ใส่กล่องเลยครับ
เอานี่นะครับม้วนปีใหม่นะครับ ปีใหม่ ลุ้นทองคำนะครับ นี่
ครับผมครับมันหมานครับ
<laughs> เป็นไงพ่อถือใจบ่
ว่าหันได้เฮ็ดอยู่เด้
งามบ่งามบ่เอาลองเบิ่งว่าลองเบิ่ง
งามอยู่ โอ้ย
นั่นขึ้นได้เห็นว่า
<laughs> ขึ้นได้อยู่ นะครับ
ที่ มันบ่ถือเสื้อเฮามันยื้อขาบ่ได้อะ
ครับ
พูดหน่อยๆนึงดอก
ลองเบิ่งครับ นี่นะครับ หาง ใบมีดนะครับทุกอย่างใส่ได้คือเก่านะครับนี่นะครับ
ยกพวกนี้ไปให้แน่
โอ้ ใส่หนักๆ นี่
แม่
ครับ
แม่ ถึงมาดัง
<laughs> ขึ้น มีล้อรถบ่ครับยางรถ ลองยกเบิ่งก็ได้ครับ หายางรถก็ได้ล้อรถมีบ่ครับ นี่นะครับพอเป็นร้องเองเลยนะครับ
ที่ขอว่าคือขอผาเขาบ่ เอาไป ลงเราเอ็นของ ตัวนั้นขอผา
นี่นะ นั่นเขาก็ใส่มันหลายๆใส่เต็มผาเลยนะครับ เด้อ คันมัน บ่หลายก็กอสองผืนสามผืนนะครับคันมันหนักๆนะครับ ยางรถพอบ่ล่ะล้อหนึ่งพออยู่ดอกหนักอยู่
ลงมา
นี่นะครับวิธีเกาะนะครับ เอายก นะครับ
ตรงวะ เด้งวะล่ะ
มาเด้งดอกป้าหยาเอาเลย นะครับ
เด้งไงวะทั้งนี้ติดกันไปเอาวะ
พึ่งนะครับ
เออนั่นละเด้งซ้ำนั่นละ พอ
พอเอาอีกจักรอบอีกจักรอบ <laughs> อีกรอบนึงอีกรอบนึง
กดลงนะ ตรงนี้ตรงนี้ เอา เบาอ่ะ เบา
เบาอยู่หน่อยนึง นะครับใส่หนักๆใส่หลายๆเลยนะครับบ่ต้องย่านมันขาดนะครับบ่มีขาดนะครับฝาของเขามาตรฐานนะครับ
แข็งอยู่เดียว
นะครับ
พอดี
เป็นไงถึกใจไหมครับบัดเนี่ย
เอา
ได้ร้องเราถึกใจยังครับ
ได้
ได้ อันนี้อยู่บ้านยังเหรอพ่อ
อยู่บ้านวัง ไอ้เดี๋ยว
บ้าน
อันนี้อยู่บ้านหนองแดง
หนองแดงนะครับ
หนองแดงหมู่10
หมู่10ตำบลหนองแดง
หนองแดงอำเภอนาเชือก
นาเชือกจังหวัดสารคามนะครับ ผู้ใดอยากมาเบิ่งตัวแท้ก็มาได้นะครับ เด้อนะครับ ผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามเขามาเบิ่งนะครับ อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ บริการถึงบ้านเลยนะครับ โทรมาสอบถามกันเบิ่งนะครับ คุยง่ายเป็นกันเองนะครับ สำหรับอู่ไพฑูรย์เขานะครับ ครับ อันนี้ไปจากนี้เขาจะไปติดตั้งใดกันต่อกระถาติดตามเบิ่งนะครับ เด้อนะครับ ออก ทุกมือนะครับ ตรงนี้ลูกค้าโทรมาสั่งกันหลายแล้วนะครับ ต้องเร่งออกให้ลูกค้าให้ทันนะครับเดี๋ยวฝนสิตกนะครับเดี๋ยวมันพี่น้องสิเน่าก่อนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เด้อสวัสดีครับผม